สวัสดีครับผมเจอกันแหมแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้คลิปนี้จะแปลกไปแหมนะครับ คลิปนี้มันจะเหมือนคลิปเก่าๆ วันนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาเปิดตัวแล้วผมจะมาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องกู้คน ว่าจ่าโอจะเนี่ยไอ้หยัง คุณจะอี้ครับ ผมเกิด สองห้าสองห้า เนาะผมเกิดเป็นคนบ้านศรีหมดเก้า แม่ผมแม่สายหรือกันพรชัยวงศ์นะครับป่อผมสุชาติกันใจยานะครับ ทั้งทูทั้งกูเนาะแกก็เป็นครูสอนบ้านมากนะครับ แม่ผมก็สอนบ้านแหลงป่อผมสอนบ้านมาก แล้วป่อผมก็มาสอนอ่าบ้านหมอโสมแหม ส่วนแม่ผมก็มาอเมริกา แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจว่าเป็นไปมาจะใดแล้วจามาอยู่อเมริกาแล้ว สิ่งที่จาจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องกูคนมันคือไอ้หยังนะครับ แต่ขอให้ดึงกลับมาแหมกำผมจะฮ้องบางสิ่งบางอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง ฟังฟังฟัง เสียงดังมาแหมแล้ว เปิดเคียงสิครับ ฮับฟังฮือมันแจ๋ว สุรพลมาแล้ว เปิดเคียงหือดังดัง <laughs> ปอหลวงมูลกันใจยานะครับ ผมเจอเลยว่าได้มีหลายท่านฮู้จักปอหลวงมูลกันใจยา เพราะว่าปอหลวงมูลกันใจยาแห่งบ้านสีหมดเก้าเป็นบ้านใหญ่ตีมีคนป้าละอ่อนมาเฮ้อปอหลวง ผมเป่าหัว เนาะผมจำได้เลยตอนผมเป็นละอ่อนนี่คือ โอ้ปัทโรธรรมโมสังโฆนี่คือบ้านนี่บ่ต้องอู้ถึง ขวดขวดเหล้าแม่โขงเนี่ยนะมีน้ำเปล่านะแล้วเปิ้นฮื้อปอหลวงผมเป่ามนต์เข้าไว้ไล่เวทมนต์คาถาเข้าไปในขวด ผมเลยฮู้ว่า ตระกูลกันจยานี่จะต้องมามีบทบาทมาช่วยเหลือพี่น้องเขาเพราะว่ามันได้มาจาก ดี เอ็น เอ จากพ่อหลวงที่ช่วยเหลือละออนมูนี่ เพราะฉะนั้นนี่ สิ่งเพลงเพลงที่ผมฮ้องไปนี่คือเป็นสิ่งที่ปอหลวงฮ้องให้ผมตอนผมเป็นละออนนี่ผมฟังจนจะจนจับใจตอนนี้ผมสี่สิบสามผมยังบ่ลืมเลย จากบ้านสีหมดเก้า ผมก็ได้เข้าไปเรียนอยู่ที่ลำปางวิทยาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป หก ผมจบลำปางวิทยา สองห้าสามเจ็ด สองห้าสามแปด ผมไปเรียนเขลางได้เทอม แล้วผมก็ย้ายไปอยู่อเมริกาเลย แล้วก็บ่ได้กลับไปแหม แต่ขอบอกเลยว่า ลำปาง มันสอนให้ผมอย่างหนักเลย ทั้งประสบการณ์ทั้งคุณครูที่สอนผมลำปางวิทยา การเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวต่อเฟียงเอ่อเกี่ยวเอ่อปลูกถั่วเหลือง เก็บหอม เก็บบะเขือเทศอ่าเล่นน้ำเหมียง น้ำตกสองน้ำตกสามน้ำตกสี่น้ำตกห้าคนลำปางฮู้จักอยู่ ปะทะโรธรรมโมสังโฆความ signature ของคนเมืองลำปางเนี่ยยังอยู่หลงไหลในตัวผมอยู่งานฤดูหนาว หรือว่าแม้กระทั่งหนองกระติ๊ง ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเฮามีความหลงใหลหลงรักและอยากเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับบ้านเกิดของเฮา ผมบอกเลยว่า ผมอยากมากูยาง ขนาดคัดโต๊ะหินอ่อนและตอนท่านผมยังเป็นละอ่อนอยู่ มันทำให้ผมเฮียนฮู้กับ สิ่งที่มันบ่มี แต่เฮามีความสุขในกับสิ่งบ่มี ในการตีบ่มีจะกิน แต่มีไข่อยู่สองฟอง แต่เนี่ยจะได้ให้มันอิ่มต้องเอาน้ำใส่ให้มันแล้วก็ตี เพื่อเพิ่มปริมาณแต่แต่แล้วมันก็เต่าเดิม <laughs> แต่ว่าเป็นอย่างครับ ผมมีความสุขกับมัน ผมมีภาพติดตราติดใจ เล่นหอนาฬิกาแต่ก่อนมันมีน้ำพุเนาะ ปีใหม่ก็ไปเล่นน้ำตรงน้ำพุสวนสัตว์ตรงนั้นแหมพ่อแม่พี่น้องครับ ภาพเหล่านั้นยังตรีตราตรีตึงตาอยู่ในหัวสมองผมอยู่ งานปีใหม่บ้านเฮา วัฒนธรรมดีๆของลำปางเฮามันยังอยู่และมันฝังจิตใจกับผมตลอดมาจนมาถึงอเมริกาปีสองห้าหกแปดปีนี้สามสิบปีแล้วที่ผมมาอยู่อเมริกา แต่ผมบ่เคยลืมบ่เคยลืมลำปาง บ่เคยลืมจะได้ฟังนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ไปจำไม่ได้ท่องเลยนะแต่มันอยู่ในสายเลือด ถ่านหินรือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลืองามงามพระธาตุลือไก่ฝึกช่างฮือลือโลก มันต้องจะอี้ครับ ขอบอกเลยครับเลือดลำปางเขลางนครนี่มันเลือดไหลอยู่ในสายเลือดผมแล้ว แล้วตอนเนี้ยผมเกษียณและปลดเกษียณจากกองทัพเรืออเมริกาผมไม่ได้อยู่กับกองทัพเรืออเมริกาแล้วผมปลดเกษียณผมกินบำนาญทีนี้มันให้เกษียณบวยเพราะว่าไปเสียสละให้กับประเทศลุงแซมนี่เนาะแล้ววันนี้ผมก็บ่มีอย่างต้องข้างติดข้างกับลุงแซมแบบนี้อย่างติดข้างกับอเมริกาแล้ว และตอนนี้ ผมได้ตัดสินใจแล้วว่า ปีหน้าต้นปีหน้าผมกับภรรยาจะปิกไปอยู่เมืองไทย แล้วก็จะลงพื้นที่ ลงเข้าไปศึกษาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในลำปาง และผม ก็ตัดสินใจแล้วว่า ผมจะลงเล่นการเมืองในระดับท้องถิ่นนั่นก็คือบ้านเกิดผม ผมบ่ต้องการชื่อเสียง ผมบ่ต้องการเงินผมบ่ต้องการอย่างผมต้องการเมืองบ้านเมืองที่ผมเคยฮักที่ผมเกิดมาที่ผมโตมาตั้งแต่ละอ่อนที่เฮาไปเล่นน้ำเหมียงไปอยู่ตรงนาและผมอยากให้ความเจริญบ้านเฮาเกิดขึ้น แต่มันปัจจัยเรื่องง่ายมันจะต้องมีอุปสรรคแหมนักมันต้องมีการคอร์รัปชันตีจาจะต้องเข้าไปเจอ แต่ด้วยประสบการณ์กับระบบราชการของอเมริกายี่สิบสามกว่าปี กับประสบการณ์ทั้งวุฒิปริญญาตรีและก็สิ่งต่างๆกับที่เราไปประสบมาตั้งแต่ไปสงคราม และก็โลกต่างๆที่เราสัมผัส ในช่วงที่บรรจุเป็นทหารเรืออเมริกาอยากจะนำไป แล้วก็ไปแบ่งปันเล่าฟังให้พี่น้องเฮา แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะบ่เริ่มอะหยังได้เลยถ้าบ่เข้าใจแบบลึกซึ้งกับปัญหาที่พี่น้องเฮาประสบอยู่ ปีหน้าผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะลงพื้นที่แล้วผมจะเข้าไปคลุกคลีเข้าไปทำศึกษาข้อมูลกับปัญหาต่างๆบ่ว่าจะปัญหาทางธรรมชาติบ่ว่าจะปัญหาทางคมนาคม ปัญหาอะหยังที่เรื่องปากต้องเรื่องเงิน หาวิลู่ทางหาเงินให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เฮาอยากจะได้ผมจะเขียนลงมา แล้วผมจะเขียนร่างลงมาทุกอย่างกับทางออก และผมก็จะมุ่งมั่นยึดติดกับมัน บอกว่าปัญหาอย่างที่พ่อแม่พี่น้องชาวลำปางเฮาพบปะ เจออย่างบอกมาแล้วกันครับ จะอี้ครับ ผมบ่ขอให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อผมนะ ผมบ่ขอให้พ่อแม่พี่น้องมาฮักผมนะ ผมขอให้พ่อพ่อแม่พี่น้องให้ผมให้โอกาสให้ผมเริ่มตีจากศูนย์แล้วกัน ศูนย์ถึงสิบ ให้ศูนย์ผมก็พอ เดี๋ยวหนึ่งถึงสิบ เดี๋ยวผมจะสร้างคะแนนเองด้วยการที่ว่าผมบ่ต้องมาโอ้มาอวดว่าผมโอ้จะยะอีจะอีผมลงพื้นที่ลงงานไปเลยครับ แล้วให้พ่อแม่พี่น้องบอกผมแล้วกันว่าเออจ้าตอนนี้อยู่ห้าตอนนี้อยู่หกตอนนี้อยู่เจ็ดเอาสิบไปเลยอีเนาะ แต่มันบ่ได้มันจะบ่เกิดขึ้นภายในเพียงแค่วันเดียว ติดเดียวก็บ่ได้ เดือนเดียวก็ได้ มันต้องใช้เวลา แต่เวลาของผมกับการระบบข้าราชการของอเมริกาที่ผมมีอยู่ โดยการที่ว่าจะต้องมีขั้นตอน จะได้นี่ผมจะสร้างทีม สร้างให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่สุขสบาย การศึกษาต้องไปให้ไกล ดันหมู่น้องๆของเฮา ว่าบุญโยวาทเขลางเอ่อเอาบ่ใจเขลางละอย่างก็เป็นห้องว่าเตรียมอุดมอีเนาะแล้วก็อ่าการลำปางกัลยาณีอาสัมอย่างต่างๆนานาลงเอ่อมามัธยมชั้นดีที่เฮามีอยู่ในลำปางเฮาต้องดันให้ไปถึงระดับไกลๆ ต้องหาทุนหนักๆส่งหมู่น้องๆไปเรียนต่างประเทศพ่องให้กลับมาพัฒนาชุมชนของเฮา ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะ แต่ผมก็ บ่มีอย่างจะ บอกแล้วครับ ก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวต้องเจอผมในบทบาทใหม่ จะได้ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวฝาก หัวใจแล้วก็อย่างที่ผมบอกบ่ต้องให้ผมร้อยบ่ต้องให้ผมสิบให้ผมศูนย์ก็พอคือผมไปศึกษาเข้าใจปัญหา แล้วเรามาหาทางออกด้วยกันครับ จะได้วันนี้ผมจ่าโอก็ขอเปิดตัวเป็นทางการ แล้วเดี๋ยวพบปะกัน วันนี้ขมุลำปางขอตัวลาก่อนแล้วเดี๋ยวปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม